ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แดดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไปเลย
ไปเลย ขึ้นเขาไปเลยจ้า คนขับค่ะ
ที่รักสวยมาก
โอเคค่ะ thank you มากค่ะ โอ้ย เป็นไง
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย สะออนแท้ รถบ่มีน้ำมันจ้า เติมน้ำมันก่อนนะคะ This one here, here. เติมน้ำมันก่อนจ้า ถึงแยกตรงนี้แล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายไปเลย อู้ You can พูดภาษาไทยนะ
พูดอะไร
พูดอะไรก็ได้ วันนี้ไอสวยไหม
โอ้ สวยมาก
สวยมากเลยใช่ไหม
แฟนผมสวยมาก
โอ้ โอเคค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ไง can park here เถอะ โอ้ คนเยอะอยู่นะ ถึงแล้วนะจ๊ะ จอดรถสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะ พร้อมยัง Are you ready?
ใช่
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยค่ะ โอ้ มีน้ำนะคะ เห็นหมาไม่ได้จ้ะ ไปเลย เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้นะคะ <laughs> น่าจะฝนตกนะคะ วันนี้ชุ่มชื่น รู้สึกว่าพื้นเปียกๆนะคะ ไปเลยค่ะ What's that? นางเจออะไรคะ โอ้ยคุณเขาเจอกิ้งก่าค่ะ เชือกไอ้ <laughs> ไป walk เดินขึ้นนะคะ ค่อนข้าง ยาวไกล รู้สึกว่า ใส่กางเกงขายาวมา เปียกแน่นอน ไปเลยค่ะ ฝนจะมาอีกแล้วอะ ดูท้องฟ้าสิ มาแล้วจ้า ดู นี่นะคะ
สวัสดีครับ
มาถึงน้ำตกแล้วค่ะ วันนี้มีน้ำให้ชมนะคะ
น้ำตกสวยมาก
น้ำตกสวยมาก โอเค คนสวยไหม
คนสวยสวยมาก
โอเคค่ะ นี่นะคะ น้ำตกกะทู้นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ข้างหลังนะคะ นั่งชมบรรยากาศนะคะ วิวดีมากๆเลย มาครั้งที่สองนะคะ ตรงนี้ คราวที่แล้วก็มาแล้วแบบไม่มีน้ำนะคะ ก็จะแห้งๆมาคราวนี้ก็คือมีน้ำให้ดูค่ะ เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ นักสำรวจของเราไปแล้วค่ะ มาดูเขาจะทำอะไร เดินเล่นนะคะเว้ย นี่นะคะเราก็มาอีก ตรงที่หนึ่งนะคะ ก็ใกล้ๆกัน จะทำอะไรคะ คุณเขาอัดเสียงน้ำตกนะคะ เอาไว้ไปฟังตอนนอน จะได้หลับฝันดีนะคะ คนนอนยากนะคะ ให้ฟังเสียงน้ำตกเสียงทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะหลับฝันดี จะหลับง่ายนะคะ เพราะว่า กิ๊บก็เป็นนะคะ นอนไม่หลับจะชอบเปิดฟังเสียงฝนเสียงน้ำตกเสียงทะเลอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้คุณเขาก็เลย อัดเอาไว้ให้นะคะ เพราะว่าคุณเขารู้ว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ ดีมากนะคะ นั่งรอคุณเขานะคะ เขาอัดเสียงอยู่ค่ะนะคะ อ่ะเสร็จละเรียบร้อยละนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ จากตรงนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย